สวัสดีจ้าพี่น้อง มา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 ข่อยสิพาพวกเจ้ามาลุยยังพี่น้อง เขาบ่ได้พาลุยส้มตำได้พี่น้องมาเนี่ยข่อยพาลุยแนวอื่นนี่พี่น้องมามา ยำวุ้นเส้นยำรวมมิตรพี่น้องไส้หมู ไส้ปลาหมึกไส้อัน งัวย่อบ่พี่น้องงัวย่อบ้านเขาเนาะพี่น้องเขาบ่มีหมูย่อหมูย่อเขาบ่ได้ออกจากฟิตพี่น้อง ใส่งัวย่อไส้อัน ไส้วุ้นเส้นซะนี่แหละพี่น้อง ข่อยเฮ็ดง่ายๆพี่น้องถาดเบลอเบลาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้ามากินน้ำก่อยสุกูสุคนเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่บูพี่น้อง บ่ต้องเห็นหัวข่อยหมดดอกเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิกินก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันได้จ้าเด้อพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ มามาบ่เว้าหลายพี่น้องมากินน้ำข่อยบาดที่เนี่ย ข่อยหนาวพี่น้องข่อยหนาวอาวุธข่อย ข่อยยุ้มบ่ได้ดอกพี่น้อง มันบ่เข้าปากข่อยข่อยสูนอยู่เนี่ยข่อยอยากยุ้มข่อยแห่งยุ้มบ่เป็น เผ็ดบ่น้องมื้อเนี่ย พริกหาหน่อยนึงกับเผ็ดครับ พี่ข่อยปลูกเอง แล้วหมอบอกเจ้าพี่น้อง ผักข่อยมีผักบุ้งจีนแล้วบ่แม่นแม่กวางตุ้งจีนเนาะพี่น้อง แตงกวาแล้วก็บักพริกหวาน แล้วก็บักอันนี้หยังก็พี่น้อง บักแปบ เจ้าเขาเอิ้นบักหยังดอกเอิ้นบักแปบบักทั่วผู้เขาดูเอิ้นบ่เป็นพี่น้องเนี่ยนั่นล่ะ ทำนี่แหละพี่น้องผักข่อย ข่อยบ่ได้ออกตลาดพี่น้อง วุ้นเส้นสีบ่สีขาวเด้อจ้าข่อยใส่วุ้นเส้นสีอัน สีออกดำๆพี่น้อง เพราะหยังเพราะว่า วุ้นเส้นตัวนี้เขาเฮ็ดมาจากมันแจวแดง เส้นมันสีเหนียวนุ่มกว่าวุ้นเส้นเส้นขาวๆที่พวกเขากินไหมพี่น้องเขาได้กินตานี่ แซ่บพี่น้อง อากาศข้างนอกหนาวหนาวพี่น้อง 3-4 องศาแต่ว่า เย็นคือยังมันอากาศติดลบนี่แม่พี่น้องอากาศแม่มันเย็นคักหลายนะพี่น้อง มันสิเย็นเย็นคือเขาไปกำก้อนน้ำแข็งเลยพี่น้องเย็นมือกว่าแข็งเบิดจะมันก็ตากบ่แล้วมื้อเช้าพี่น้องก็เย็นคักหลาย เส้นข้าวเหนียวมากๆแล้วพี่น้องเส้นจานเนี่ย แซ่บ ผักกวางตุ้งกินเขาก็เบิดแล้ว หมดกอนี่แหละพี่น้อง แล้วมันนี่สิไปเบิ่งให้ซุปเปอร์บ้านเขาล่ะพี่น้องมันสิมีบ่ สุดยอดทั้งความแซ่บพี่น้อง ใส่ก่อนนึงพี่น้องวุ้นเส้นนี่ น่าจะ กินน้ำกัน เอาจุกูทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ บางคนก็ตำแตงพี่น้อง ถาดหนึ่ง ถ้าข่อยบ่ทันแหลม ตัดต่อคลิป ข่อยบ่มีเวลาพี่น้องข่อยยากทำงานบ้านข่อยก็เลยบ่ ได้ลงคลิป กินผักหลายมันสิอิ่มไว้พี่น้อง แตงก็อิ่มไว้อันนี้ก็อิ่มไว้พี่น้องเพราะว่า เขาเป็นน้ำไหมพี่น้องยักกินไหมเห็นไหมเนี่ยกวางตุ้งอีกแล้วนึง กันเขาเนี่ยเป็นน้ำย้ำเขากินเนี่ยพี่น้องมันเป็นน้ำ มักกินเพราะว่ามันหอมดีนะพี่น้องเนาะ ผักมันเนี่ย หอมพริกมันเนี่ย มันบ่เผ็ดมันหอมมันหวานดีเนาะพี่น้อง งัดใส่กันตาสวดเนาะพี่น้อง พี่ข่อยหั่นเอาพี่น้องข่อยบ้อน ข่อยบ่ตำโอ้ข่อยอยากมันเข้าตาข่อย เส้นนั้นนี่เหนียวดีดีพี่น้อง ให้เจ้าคลิปกินซุมื้อแล้วก็อ้วนพี่น้อง เจ้าก็สิเฮ็ดหยังพวกเจ้าเบิ่งแหม่พี่น้อง ข้างนอกเขาก็ไปบ่ได้ หนาว ตอนนี้ออกข้างนอกก็ลำบากเลยพี่น้อง เข้าห่างกันเข้าห่างแล้วคนพี่น้อง ข่อยก็เลย ไม่อยากออก ถาดนึงกับเบิดเนาะพี่น้อง กินเพราะปันโจรป่นเนาะพี่น้อง กินอย่างเดียวบ่ปากบ่บอกพี่น้อง แซ่บแฮะ คำสุดท้ายพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย 2:30พี่น้อง อันนี้ข้าวเที่ยงไปได้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่าย 2:30บาทที่นี่ข้าวแลงมากินอีกได้อพี่น้อง ประมาณ2 ทุ่มกินข้าวแลงอีกพี่น้องเพราะแกว่าพวกอ้วนให้มันหูเป็นแบบมันบ่พี่น้อง จะมากินหลายคือข่อยเด้อพี่น้องมันอ้วน ก็เลยอยากหุ่นดีกินหลายพี่น้องกินหน่อยๆจะกินเด้อ ข่อยหูเบิดแต่ข่อยเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง โอเคได้จ้านะ ขอบคุณหลายๆได้จ้า ฝากกด Subscribe ใบบักกูดกันได้เนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าโอเคแล้วจ้าบ๊ายบายสุขุทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ